เจริญพรโยม เช้าๆมาตั้งอกตั้งใจฟังธรรมะ มีประโยชน์ การฟังธรรมะเป็นมงคลของชีวิตนะ ที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเจริญขึ้น การฟังธรรมะเป็นการลงทุนให้กับชีวิตของเราเอง เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลย ตลอดชีวิตเรานะเราก็ต้องลงทุนให้กับชีวิตมากมายอย่างตั้งแต่เด็กๆลงทุนไปเรียนหนังสือ ต่อมาไปลงทุนลงแรงไปทำงาน ลงทุนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอะไรนี่เลี้ยงสร้างครอบครัวมันคือการลงทุนให้กับชีวิตทั้งนั้นเลย ระวังว่าทำสิ่งเหล่านั้นเราจะมีความสุขมันก็มีความสุขเหมือนกัน มันความสุขอย่างโลกโลกความสุขชั่วครั้งชั่วคราว การลงทุนศึกษาธรรมะนี่เป็นการลงทุนระยะยาวนะ คุ้มค่าที่สุด เพราะความสุขทางโลก หลวงพ่อรู้จักดีนะหลวงพ่อกว่าจะบวชอายุเยอะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่จนแก่กว่าจะได้บวช ความสุขในโลกรู้จักอย่างที่โยมรู้จักแต่ความสุขในธรรมะนะมันเทียบกันไม่ติดนะ ความสุขของโลกนะมันสุขสุขดิบดิบสุขแล้วร้อน สุขแบบร้อนร้อน สุขของธรรมะนะสุขสุขร่มเย็น ความสุขในโลกอยู่เป็นคราวๆความสุขของธรรมะอยู่ถาวรนะอยู่ถาวร เราลงทุนลงแรงศึกษาอยู่ช่วงหนึ่ง จิตใจของเราเข้าถึงธรรมะดื่มด่ำในรสของธรรมะเป็นระยะระยะไป มีความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สมัยก่อนหลวงพ่อทำงานอยู่ทำเนียบรัฐบาล เดินอยู่ในทำเนียบเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านที่เดินยิ้มกับสายลมและแสงแดดได้ มีความสุขนะ เดินไปทางไหนมีความสุข ต่อมามาทำงานอยู่ตรงหัวมุมถนนเนี้ยอยู่องค์การโทรศัพท์นะ วันๆนะยิ้มแย้มแจ่มใสมันมีความสุขความสุขมันผุดขึ้นมาจากข้างในตลอดเวลา มีความสุขจากการปฏิบัติธรรมจากการมีสติ พวกเราแสวงหาความสุขนะลองมาฟังหลวงพ่อพูดแล้วจะรู้ว่าความสุขมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ความสุขจริงๆเนี่ยหาไม่ยากหรอกจิตใจของเราแต่ละคนนะ มันมีความสงบสุขอยู่ภายในอยู่แล้ว จิตใจของเราแต่ละคนมีความสว่างมีความผ่องใสอยู่ภายในอยู่แล้ว จิตแต่เดิมเนี่ยมันประภัสสรมันผ่องใส มันสงบมันร่มเย็นอยู่แล้ว กิเลสต่างหากล่ะแทรกเข้ามาเป็นคราวๆกิเลสผ่านเข้ามาทีไรก็มาแผดเผาใจของเราให้ร้อนนะ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ไฟคือกิเลสไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ ไฟสามกองนี้เผาใจเราให้ร้อนทำให้เราไม่มีความสุข นี่พอจิตใจของเราถูกกิเลสครอบงำนะหาความสงบสุขไม่ได้ดิ้นดิ้นรนไปเรื่อยๆอย่างราคะแทรกอยู่เนี่ยนะร้อนนะไม่ใช่ไม่ร้อนนะ อย่างหนุ่มๆจะไปจีบสาวมันร้อนนะหรือสาวมันจะจีบหนุ่มก็ร้อนนะ ร้อนว่าทำยังไงจะสำเร็จมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรเงี้ยนะมันร้อน ไฟคือโทสะก็ร้อนนะแผดเผาทั้งวันทั้งคืน ไฟธรรมดายังมีเวลาดับนะไฟโทสะโกรธขึ้นมาคาดแค้นเผาอยู่ได้เป็นปีๆไฟคือความหลงอันนี้ดูยากแล้ว ดูแล้วไม่รู้สึกว่าเป็นไฟนะยกเว้นแต่สติปัญญาเฉียบแหลมจริงๆเนี่ยไฟเหล่านี้มันแผดเผาใจของเราขึ้นมาได้เพราะว่าเราไม่รู้ทัน เราไม่รู้ทันจิตใจของเราเอง ถ้าหากเรามีสตินะมีสัมมาสมาธิใจเราตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจอยู่ มีสติเกิดขึ้นเวลาที่ กิเลสแทรกเข้ามาในจิตในใจ พอกิเลสไหลเข้ามาในใจเราวับเนี่ยสติจะทำงานอัตโนมัติ นะเช่นความโกรธผุดขึ้นในใจวับเนี่ยสติจะทำงานอัตโนมัติมันจะระลึกรู้ความโกรธความโกรธจะดับทันทีนะ ราคะแทรกเข้ามาในใจวับเนี่ยถ้าสติระลึกรู้อัตโนมัติขึ้นมาเนี่ยราคะจะดับทันที จิตมีโมหะจิตฟุ้งซ่านหลงไป จิตใจหลงหลงหลงไปอยู่ในโลกของความคิดคิดดีคิดร้ายอะไรเนี่ย พอสติเกิดปั๊บเนี่ยจิตจะตื่นขึ้นมาจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัวฉับพลันเลย ทันทีที่จิตตื่นขึ้นมาเนี่ยจิตพ้นจากอำนาจของกิเลสครอบงำแล้วจิตจะประภัสสรนะ จิตจะมีความเบิกบานมีความผ่องใสขึ้นมาอัตโนมัติ จิตที่มีความรู้สึกตัวมีสติเนี่ยเรียกว่าเป็นกุศลจิตที่เป็นกุศลเนี่ยจะมีลักษณะสำคัญคือไม่มีกิเลส ไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะมาเป็นเครื่องแผดเผาจิตที่มันเป็นกุศลขึ้นมามีสติแล้วเป็นกุศลขึ้นมามันจะเบา พวกเรารู้สึกไหมพวกเราชอบหนักใจ ใจเราชอบหนักนะ หนักเรื่องโน้นหนักเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าจิตเราเป็นกุศลขึ้นมาเนี่ยใจเราจะเบาไม่ใช่หูเบานะแต่ใจเบาใจสบายใจเราจะนุ่มนวลนะไม่แข็งกระด้าง ไม่เครียดไม่แข็ง จิตใจเราจะเบาจะนุ่มจะอ่อนอ่อนโยน จิตใจเราว่องไวไม่ซึมไม่ทื่อไม่ ไม่ใช่จิตใจที่ดีคือจิตใจที่ซึมซึมไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่ใช่นะ จิตใจที่ มันปราดเปรียวมันว่องไว จิตใจนี้มันซื่อตรงในการรู้อารมณ์มันจะรู้สภาวะทั้งหลายตามที่เขาเป็นจริงๆมีความซื่อตรงราคะเกิดขึ้นมาก็รู้ว่ามีราคะเนี่ยไม่ได้เกลียดราคะนะ ไม่ได้รักราคะไม่ได้ถูกราคะครอบงำในขณะเดียวกันไม่ได้เกลียดราคะ โทสะเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ถูกโทสะครอบงำในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เกลียดโทสะ ใจเป็นกลาง ใจจะเป็นกลางรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรู้อย่างซื่อๆรู้อย่างตรงๆถ้าเมื่อไรใจเราสามารถรู้สภาวะธรรมทั้งหลายซื่อๆตรงๆได้ใจจะมีความสุขนะ ยกตัวอย่างบางคนไม่สบายเรารู้ว่าเป็นมะเร็งสมมติว่าเป็นมะเร็งคนเป็นเยอะนะ ถ้าไม่อยากให้เป็นเมื่อไหร่เราก็ทุกข์มากเลย แต่ถ้าเรายอมรับสภาพคนไหนไม่สบายเนี่ยร่างกายมันป่วยอยู่กับความเจ็บป่วยนะอย่างอย่างไม่ทรมานใจ ใจถ้ายอมรับสภาพได้รู้อย่างซื่อๆรู้อย่างตรงๆไป ใจจะไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่ ถ้ารู้แล้วยินดียินร้ายขึ้นมาใจจะมีความทุกข์ เนี่ยเพราะงั้นเราต้องฝึกนะต้องฝึกจิตฝึกใจของเราให้สติเกิดขึ้น หลายคนสงสัยหลวงพ่อพูดทีไรพูดแต่เรื่องสติ ก็สติเป็นธรรมะสำคัญนะสติ สติเป็นธรรมะที่มีอุปการะมากเรียกสติอันหนึ่งสัมปชัญญะอันหนึ่งสัมปชัญญะคือปัญญานั่นเอง มีสติกับปัญญานี่แหละเป็นธรรมะที่สำคัญ ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงได้ทีแรกมีสติก่อน สติเป็นเครื่องระลึกรู้กายระลึกรู้ใจ ทำไมเราต้องรู้กายรู้ใจเพราะความทุกข์อยู่ที่กายความทุกข์อยู่ที่ใจนะความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่อื่น ความทุกข์ไม่ได้อยู่ในดินฟ้าอากาศที่ไหนนะความทุกข์อยู่ที่จากกายที่ใจ เรามีสติรู้ลงมาที่กายรู้ลงมาที่ใจบ่อยๆในที่สุดเราจะเห็นธรรมดาของกายของใจ การที่ใจเราเห็นความเป็นธรรมดาของกายของใจเรียกว่ามินมีปัญญา เห็นธรรมดาของกายเป็นยังไงธรรมดาของกายมันเป็นทุกข์นะ กายมันไม่ได้เป็นสุข เรานั่งให้สบายไปเดี๋ยวเดียวก็มีความทุกข์บีบคั้นต้องเมื่อยนะ พอมันเมื่อยมันก็ต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเปลี่ยนอิริยาบถไป เปลี่ยนอิริยาบถไปเดี๋ยวเดียวความทุกข์ก็ตามมาทันอีกแล้วต้องขยับตัวอีก นี่เป็นความทุกข์ ตลอดเวลานะความทุกข์อันนี้อยู่ตลอดเวลา หรือเราหายใจเข้าเราหายใจออกเนี่ยก็เพราะว่าเรามีความทุกข์ถ้าหยุดหายใจหายใจไม่ออกมีความทุกข์มากนะ พอหายใจเข้าไปแหมสบายใจ รู้สึกโล่งหายใจเข้าไปเรื่อยๆแป๊บแป๊บเดียวจะมีความทุกข์อีกแล้วต้องหายใจออกแก้ทุกข์อีกแล้ว หายใจออกไปสักพักหนึ่งก็ทุกข์อีกต้องหายใจเข้าแก้ทุกข์อีกเนี่ยถ้าเรามีสติรู้กายเราเห็นกายนี้ทุกข์ล้วนๆเลยนะทุกข์อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเลยหายใจเข้าก็ทุกข์นะหายใจออกก็ทุกข์เนี่ย ไม่หายใจก็ทุกข์ มีแต่ทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดนั่งอยู่ก็ทุกข์ยืนอยู่ก็ทุกข์เดินอยู่ก็ทุกข์นอนอยู่ก็ทุกข์เนี่ยร่างกายมีแต่ความทุกข์บีบคั้น นานๆก็มีความหิวนี่ความกระหายนะเกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะเดี๋ยวต้องการขับถ่ายปวดอึปวดฉี่อะไรนี่มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ แล้วก็มีความเจ็บป่วยบีบคั้นอยู่ เจ็บป่วย นี่ร่างกายมีแต่ความทุกข์นะแต่ถ้าเราอยากให้ร่างกายของเราสุขถาวรเมื่อไหร่เราจะมีความทุกข์ทางใจเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเห็นสภาพความเป็นจริงในร่างกายทุกข์ล้วนๆเลย แล้วยอมรับสภาพนี้ได้นะจิตใจจะไม่ทุกข์มันจะทุกข์แต่กายแต่ใจมันจะไม่ทุกข์ นี่มาดูความจริงของจิตใจบ้างจิตใจไม่เที่ยง จิตใจของเราทำงานทั้งวันทั้งคืนจิตใจเราไม่เคยหยุดเลยนะคิดนึกปรุงแต่งตลอดเวลาสังเกตไหมมีใครหยุดคิดได้ไหม ยกมือให้หลวงพ่อดูหน่อยหลวงพ่อจะได้รู้สึกยกย่องนับถือว่าผิดปกตินะไม่ได้นับถือว่าอะไรหรอกนับถือว่าผิดปกติไปแล้ว ใจของเราปรุงแต่งทั้งวันทั้งคืนคิดนึกทั้งวันทั้งคืนไม่เคยหยุดเลยมันไม่เที่ยงนะการคิดการนึกของมันเนี่ย เราบังคับมันไม่ได้นะอย่างใจมันจะคิดจะคิดดีหรือจะคิดร้ายนะบังคับมันไม่ได้นะใจจะสุขใจจะทุกข์ใจจะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลบังคับมันไม่ได้การที่เรามีสติรู้ทันลงไปที่ใจเราเห็นเลยใจก็เป็นของบังคับไม่ได้เป็นของไม่เที่ยงทำงานทั้งวันทั้งคืนเป็นของบังคับไม่ได้ เลือกไม่ได้ว่าจะสุขหรือจะทุกข์จะดีหรือจะชั่ว มันทำงานของมันเองคอยดูลงไปนะเพื่อให้เห็นความจริง เนี่ยพอเรามารู้ความจริงของกายรู้ความจริงของใจกายนี้ทุกข์ล้วนๆนะจิตใจก็ทำงานได้เองไม่ใช่ตัวเราหรอกเราบังคับมันไม่ได้ เนี่ยทั้งกายทั้งใจนี่เป็นแค่เครื่องอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวทั้งกายทั้งใจนี่ไม่เที่ยงทั้งกายทั้งใจมีความทุกข์บีบคั้นทั้งกายทั้งใจไม่ใช่ตัวเรา กายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุใจก็เป็นนามธรรมที่ทำงานของมันได้เองเป็นธาตุเหมือนกันเรียกวิญญาณธาตุเป็นธาตุ พอเห็นอย่างนี้มากเข้ามากเข้านะจิตใจจะค่อยวางค่อยคลาย อันแรกเลยละความเห็นผิดก่อน การปฏิบัติมันจะมีสองขั้นตอน ทำวิปัสสนาแล้วมันจะมีสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกภาวนาไปเนี่ยรู้กายรู้ใจไปแล้วเราจะละความเห็นผิดนะว่ากายนี้ใจนี้คือตัวเราเราจะเห็นไม่ใช่ตัวเราหรอกร่างกายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุ จิตใจก็เป็นธาตุอันหนึ่งเป็นนามธรรมที่ทำงานของมันได้เองไม่ใช่ตัวเรา นี่ขั้นแรกที่สุดละความเห็นผิดได้ได้เป็นพระโสดาบัน นี่มาตามรู้กายมาตามรู้ใจต่อไปมาเรียนรู้ความจริงของเขาต่อไปอีกจนยอมรับความจริงใจมันยอมรับนะ กายนี้ใจนี้ทุกข์ล้วนๆน่ะทุกข์ล้วนๆพอเห็นกายนี้ใจนี้ทุกข์ล้วนๆมันจะปล่อยวางความยึดถือ งั้นขั้นแรกละความเห็นผิดขั้นสุดท้ายเลยปล่อยวางความยึดถือ อันแรกไม่เห็นผิดละอันที่สองไม่ยึดถือ พอไม่ยึดถือกายได้เนี่ยมันจะไม่ยึดถือตาหูจมูกลิ้นกายมันจะไม่ยึดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย จิตใจจะไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย พอไม่ยินดียินร้ายตัวนี้คือละกามและปฏิฆะได้เป็นภูมิของพระอนาคามีนะ งั้นเราภาวนาไปวันใดเราไม่ยึดถือกายได้เนี่ย จิตจะทรงอยู่ในภูมิของพระอนาคามีใจจะตั้งมั่นเด่นดวงอยู่ไม่ยึดกายแล้วไม่หวั่นไหวไปในอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจะตั้งมั่นเด่นดวงอยู่ เป็นตัวผู้รู้ผู้ดูเด่น ตามรู้ตามดูต่อไปอีกส่วนใหญ่มาถึงตรงนี้ไปไม่ไหวละ จะนิ่งนอนใจรู้สึกตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้สบายอยู่กับจิตผู้รู้แล้วมีความสุขมีความสบาย แต่ถ้าคนไหนไม่นิ่งนอนใจหรือเคยได้ยินครูบาอาจารย์บอกไว้นะว่าจิตผู้รู้ก็เป็นตัวทุกข์อีก เป็นตัวที่ต้องละต้องวางอีกตามรู้ตามดูมันเข้าไปอีก ไม่นิ่งนอนใจถึงวันหนึ่ง กิเลสคือโมหะเนี่ยมันทนสติปัญญาไม่ไหวสติปัญญาเข้าไปซักฟอกไปเรียนรู้อยู่ที่จิตที่ใจมากเข้ามากเข้าเนี่ยเขาจะเห็นเลยจิตใจนี้ก็ไม่ใช่เรานะวางลงไป มันรู้เลยว่าถ้าหยิบฉวยจิตเอาไว้ยึดถือจิตไว้ยังทุกข์อยู่ถ้าวางแล้วพ้นทุกข์พอวางคราวนี้วางนี้โลกธาตุสั่นสะเทือนสะเทือนจากใจเรานั่นเองไม่ใช่โลกข้างนอกสะเทือนหรอก ใจใจมันสั่นสะเทือนมันรู้เลยว่าที่สุดของทุกข์อยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงที่เราสามารถวางความยึดถือในขันธ์ในกายในใจลงไปได้เด็ดขาดนี่แล้วไม่หยิบฉวยขึ้นมาอีก ความสิ้นทุกข์อยู่ตรงนี้ ดังนั้นการภาวนาเนี่ยมีสองขั้นนะขั้นแรก มารู้กายรู้ใจจนเห็นว่าไม่ใช่ตัวเรา ขั้นที่สองหมดความยึดถือในกายในใจ นี่ทำไงถึงจะเห็นว่ากายกับใจไม่ใช่ตัวเรา พวกเราเองเกิดความรู้ผิดความเข้าใจผิดตลอดเวลาเราสะสมความรู้ผิดความเข้าใจผิดมาตลอดเวลาในสังสารวัฏ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาบอกนะเราก็ยังสะสมความรู้ผิดความเข้าใจผิดตลอดไป เราจะรู้สึกว่ามีเรามีเขามีคนมีสัตว์นะมีสัตว์มีบุคคลมีตัวตนมีเรามีเขาเราจะรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะเราพอกพูนความเห็นผิดอย่างนี้มาตลอดเวลา ลองนึกดูนะเวลาเราลืมตาขึ้นมาพอเรามองออกไปเนี่ย เห็นไหมเห็นคนไหมเห็นพระไหมโยมเห็นพระไหม เนี่ยเราเห็นพระ พระนี่เป็นภาพลวงตานะ พระนี่เป็นภาพลวงตาเราเห็นคนเห็นผู้หญิงเห็นผู้ชายเห็นเด็กเห็นคนแก่ เห็นหมาเห็นแมวเห็นต้นไม้เห็นอะไร สิ่งนี้คือภาพลวงตาทั้งหมดเลย สิ่งที่ตาเห็นแท้ๆเราไม่เคยรู้จัก เพราะเราไม่มีสติตัวจริง เราไปเห็นแต่สิ่งที่เป็นสมมุติบัญญัติสิ่งที่คิดที่นึกขึ้นมา งั้นลองสังเกตให้ดีสิ่งที่ตาเรามองเห็นนะคือรูปภาพเท่านั้นคือสีนะสีที่ตัดกันนะมีสีสีเหลืองสีเขียวสีแดงอะไรอย่างเนี้ยนะมาตัดกัน ตัดกันแล้วออกมาเป็นรูปภาพอย่างนี้ใจเราก็เกิดความสำคัญมั่นหมายขึ้นมาเอารูปอย่างนี้เรียกว่าคนผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่นะเรียกหมาเรียกแมวนี่ ใจมันจะมีความสำคัญมั่นหมายมีคนมีสัตว์ขึ้นมาแล้วมีเรามีเขาขึ้นมา เนี่ยเราสะสมความรู้ผิดความเข้าใจผิดเพราะเราไม่เคยเห็นรูปตัวจริงรูปที่ตามองเห็นไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นะมันคือสีเท่านั้นเอง สีที่ตัดกันเป็นรูปร่างต่างๆแล้วความจำหรือสัญญาความจำของเราเนี่ยเข้าไปหมายรู้เอาว่านี่เป็นคนนี่เป็นสัตว์นี่เป็นผู้หญิงนี่ผู้ชายนี่ชื่อนี้ชื่อนี้ นี่ เราสะสมความรู้ผิดความเข้าใจผิดว่ามันจะมีคนมีสัตว์มีเรามีเขา ตลอดเวลาที่ลืมตาดูแล้วก็มีคนมีสัตว์มีเรามีเขา เวลาหูได้ยินเสียงก็สะสมความเห็นผิดว่ามีคนมีสัตว์มีเรามีเขาอีกนะได้ยินเสียงหมาเสียงแมวเสียงคนนะเสียงนกนะเสียงเราพูดเสียงคนอื่นพูดเนี่ย น้ำสะสมอย่างนี้ความจริงสิ่งที่เราหูไปได้ยินจริงๆแค่คลื่นเสียงสูงๆต่ำๆเท่านั้นเองนะแค่คลื่นเสียงเท่านั้นเองแต่เราก็ไปสำคัญมั่นหมายว่าคลื่นเสียงนี้แหละคือเสียงคนเสียงสัตว์ ต่อไปได้อีกนะเป็นเสียงชมเสียงด่าได้อีกนะ พอมีเสียงชมเสียงด่าขึ้นมาใจชักเดือดเดือดนะหรือใจหลงลำพองยินดีขึ้นมาอีกให้ใจเราสะสมแต่ความรู้ผิดความเข้าใจผิด เวลาเรานั่งคิดสังเกตไหมเราก็คิดว่าเราอย่างโน้นเราอย่างนี้คิดทั้งวันนะเราอย่างโน้นเราอย่างนี้คิดอยู่อย่างเงี้ยคิดแต่ว่ามันมีเรา เราจะทำไอ้โน้นเราไม่ทำอันนี้นะคนโน้นมาทำเราเราไปทำคนโน้นคนนี้นะ จะมีอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราคิดเราก็สะสมความเห็นผิดว่ามีตัวเรา ความจริงมันก็แค่ความคิดเท่านั้นเองความคิดเหมือนภาพลวงตานะเหมือนพยับแดดเหมือน เหมือนผีหลอกหลอกหลอกขึ้นมาไม่ได้มีอะไรแค่คิดคิดขึ้นมาเท่านั้นเองแต่คิดคิดขึ้นมาด้วยความรู้ผิดความเข้าใจผิดนะคิดขึ้นมาแล้วมีเรามีเขามีคนมีสัตว์ขึ้นมา เห็นไหมตลอดเวลาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ เราจะรู้สึกว่ามีสัตว์มีคนนะมีตัวตนมีเรามีเขามันสะสมความรู้ผิดความเข้าใจผิดอย่างนี้ตลอดนะเวลาในสังสารวัฏเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาภาวนาเนี่ยทันใดที่สติตัวจริงเกิดนะทันทีที่สติตัวจริงเกิดเนี่ยสติจะระลึกรู้สภาวะธรรม นะระลึกได้เลยว่าสิ่งที่ตามองเห็นนี่แค่รูปแค่สีเท่านั้นเองมันระลึกได้นะมันรู้เลยตามองเห็นแค่รูปแค่สีเท่านั้นหูได้ยินแค่เสียงคลื่นเสียงที่สูงสูงต่ำต่ำ มันรู้ว่าจริงๆแค่นั้นเอง ใจมันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งนะเช่นความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมาเนี่ยสติระลึกปั๊บลงไปเราจะเห็นเลยความโกรธไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คน ความโกรธเป็นนามธรรมอันหนึ่งที่แปลกปลอมเข้ามาความโกรธไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนไม่ใช่เราไม่ใช่เขานะความโกรธความโกรธที่ผุดขึ้นในใจเนี่ยลองมีสติดูเข้าไปสิจะเห็นเลยมันเป็นแค่สิ่งแปลกปลอมที่ผ่านมาชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ไหลผ่านไป เราจะเห็นอย่างนี้นะความโลภก็เหมือนกันผุดขึ้นมาปั๊บสติตัวจริงไปเห็นนะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนนะไม่ใช่เราไม่ใช่เขา จะเห็นเลยเป็นแค่นามธรรมอันหนึ่งผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไป เนี่ยสภาวะธรรมทั้งหลายความสุขนะก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาความทุกข์ก็ไม่ใช่สัตว์คนเราเขา เป็นแค่สภาวะธรรมที่ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปดับไป เนี่ยถ้าเรามีสติตามรู้ตามเห็นมากๆเอาร่างกายนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าสติตัวจริงเกิดเราจะเห็นเลยร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนเป็นแค่วัตถุ เป็นก้อนธาตุที่ขยับขยื่นเคลื่อนไหวได้เพราะจิตมันสั่ง บางทีจิตก็สั่งได้บางทีจิตก็สั่งไม่ได้นะ ไม่ใช่สั่งได้ทุกที เนี่ยเราจะเห็นเลยไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ตัวที่นั่งอยู่นี่ตัวที่ขยับเขยื้อนเนี่ยเป็นวัตถุลูบลงไป เนี่ยพอเรามีสตินะเราลองลูบมือเนี่ย รู้สึกไหมเป็นท่อนๆอะไรท่อนหนึ่ง ไม่ใช่คนหรอกเป็นท่อนอะไรก็ไม่รู้นะแข็งๆนี่คือธาตุดินนั่นเอง เราเข้าไปเห็นความจริงมีสติเห็นความจริงนี่มันธาตุดิน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เนี่ยพอเราสติเกิดบ่อยๆนะ ดูลงไปในกายดูลงไปในใจบ่อยๆจะค่อยเห็นความจริง สภาวะธรรมทั้งรูปธรรมนาม